สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศในพื้นที่ของ ตำบลขนาบนากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งก็จะมีหลายหมู่บ้าน ที่ประกอบสัมมาชีวะในการทำน้ำตาลจากต้นจากนะครับ ซึ่งภาพด้านหลังก็จะเป็นต้นจากนะครับก็จะมีลูกต้นจากนี้เป็น พืชเศรษฐกิจของพี่น้องชาวตำบลขนาบนากนะครับซึ่งจะปลูกกันมากทีเดียวเพราะฉะนั้นต้นจากมีประโยชน์มากมายมหาศาล ไม่ว่าจะตั้งแต่ ลูกของลูกจากนะครับสามารถแปรรูปไปแกงไปทำอาหารหรือเอามาเชื่อมน้ำหวานก็ได้นะครับใบเอามาทำเป็นมุงหลังคาเย็บเป็นจากเป็นตับๆก็ได้นะครับแล้วก็ ลูกจากนะครับเมื่อแก่สุกหล่นแล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะครับโดยเฉพาะพรจากนะครับนี่ลำต้นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถจะทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในแถวบริเวณพื้นที่ของตำบลขนาบนากแห่งนี้นะครับก็จะมีชาวบ้าน นะครับประกอบก็เมื่อ
ครับตอนนี้สัมมาชี
ตอนเช้านะครับ ก็จะมาตัดงวงมาเก็บน้ำหวานนะครับแต่ก่อนที่จะ ก่อนที่จะได้ปาดห่วงนะครับน้ำหวานจะย้อยออกมานะครับก็ มีกระบวนการขั้นตอน นะครับ ดังนี้นะครับคุณผู้ชมครับตามผมมานะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ นะครับ ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วย นะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยมาพบกับคุณพี่เลยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
สมยาจุดทองแท้ครับ
แล่งตายก็ได้ส้มส้มยาสุดทองแท้นะครับ
อ๋อ ครับ
คุณผีทำตาลจากนี่มานั่นยังไงครับ
ประมาณยี่สิบ ปีว่าอะไรครับ
ยี่สิบปีนะครับขั้นตอนการทำน้ำว่านน้ำตาลจากนี่ครับเริ่มแรกนี่ทำเพื่อครับช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจนิดนึงครับ
อ๋อก็เลือกว่วงที่ว่าเลือกลูกที่ว่าแก่ๆใหญ่ๆตั้งแต่ ปอกแต่ตั้งติ่งไว้ เจ็ดวันหรือว่าสิบวันแล้วก็ตี
อืมเลือกลูกงวงแก่ๆใหญ่ๆที่อุดมสมบูรณ์ปอกทิ้งไว้ประมาณเก้าวันสิบวัน นะครับหลังจากนั้นแล้วไปไงต่อ
ครับตี
แล้วก็ตีทุบพวงนะครับทุบ
อ่าตีตี
ทุบนวดให้มันช้ำให้มันบอบช้ำใช่ไหม
อ่า
เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าเราต้องการน้ำหวานอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> ประมาณสักกี่วันละครับตีห่วง
ครับ ตีซ้ำซ้ำวันก็เรียกว่าซ้ำมือซ้ำมือถึงเว้น
อ๋อสามวันสามมื้อ
อ่า
หมายถึงว่าวันละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
อ่าวันละครั้งครับอ่าเนี่ย
เอ่อเมื่อสามวันสามมื้อแล้วหยุด
เว้น
เว้น
หยุดไปสักสิบห้าวันแล้วก็ตักตีหลาตีสักสามมือหลาวันนั้นสามวันหลาวันนั้น
เอ่อหยุดไปสิบห้าวัน
นะ
นะครับหยุดไปสิบห้าวันแล้วก็ตีย้ายห่วงอีกสามวัน
ครับ
สามวันแล้วก็หยุดอีกใช่ไหมครับ
หยุดหยุด
หยุด
หยุดหยุดอีกทีหลังบ่ทีหลังก็ตีตัดเลยทีนี้
อ๋อหยุดอีกแล้วก็ตีต่อเนื่องแล้วก็ตัด
ตัด
ปาดน้ำหวานเลยนะครับตอนนี้วันหนึ่งประมาณสักกี่ต้นกี่ห่วงล่ะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ครับกี่ต้นนะ
ตอนนี้ประมาณประมาณสักร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบต้นครับคุณผู้ชมตอนหนึ่งก็มีไล่ห่วงใช่ไหมครับ
ตอนหนึ่งห่วงเดียว
อ๋อตอนห่วงเดียวนะตึงวันหนึ่งได้นำว่านสักกี่กี่กระถาล่ะครับ
มันซ่อง ซ่องซ่องตั้งสามกระตา
โอ้โหช่องถึงสามกระถาเคี่ยวงวดแล้วส้มเป็นนำน้ำตาลที่ใส่ในในปี๊บแล้วนะสักกี่ได้สักกี่ตีป่ะครับวันหนึ่ง
วันวันหนึ่งประมาณติบติบติบครึ่งติบ
อ๋อวันละหนึ่งปี๊บครึ่งนะครับตอนนี้ปี๊บราคาที่แม่ค้ามารับซื้อเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่ค้ามารับถึงที่นี่เลยใช่ไหมครับอ๋อก็คุณผู้ชมครับนี่คือการประกอบสัมมาชีวะที่สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนคนบ้านตำบลขนาบนากนะครับไม่เหนื่อยไม่เมื่อนกับทำตาลตะโนดที่ผมไทยคุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้นะครับต้องปีนต้องขึ้นไปรุ่งๆเสี่ยงเสี่ยงตายวันละสองครั้งเช้าเย็น
ตึงบานกับตึงบาน ทีนี้พอยิ่งก็ทำได้คนเด้อ
คนยิ่งทำได้คนที่ร่างกายขึ้นสูงไม่ได้ก็ทำได้นะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตาม
มันต้อง
กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียว